จากกรณีที่มีการพบแรงงานชาวพม่าเนี่ยนะคะจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคนถูกนายจ้างปล่อยลอยแพไม่ได้รับค่าจ้างแถมข่มขู่ไล่ให้ออกจากแคมป์ด้วยหลายคนก็ต้องไปหลบซ่อนในป่าอยู่อย่างอดอยากล่าสุดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานสำนักงานจัดหางานจังหวัดระยองสำนักงานแรงงานจังหวัดระยองสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองกอรมนจังหวัดระยองตมพร้อมกับหน่วยงานฝ่ายปกครองไปเข้าตรวจสอบในพื้นที่แคมป์คนงานพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะซึ่งมีแรงงานชาวเมียนมาชายหญิงหนึ่งร้อยแปดสิบคนโดยตรวจเอกสารการเข้าเมืองและการทำงานพบว่ามีเอกสารครบถ้วนถูกต้องทุกคนนะคะ นายสนธยากาลศรีจัดหางานจังหวัดระยองบอกว่าจากการตรวจสอบแรงงานทั้งหมดที่อยู่ในขณะนี้หนึ่งร้อยแปดสิบคนมีเอกสารถูกต้องแต่เดือดร้อนจากการที่นายจ้างเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินงวดสุดท้ายซึ่งกำลังประสานกับทางทางนายจ้างให้มารับทราบและจ่ายเงินโดยทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยยังเหลืออีกประมาณกว่าสามล้านบาทนะคะที่จะต้องจ่ายให้กับแรงงานที่เหลือทั้งหมด ขณะที่ทางอำเภอนิคมพัฒนาเองก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก็พบว่าสภาพความเป็นอยู่ในแคมป์คนงานเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดเลยนะคะ จึงจะมีการเตรียมตั้งข้อกล่าวหากับเจ้าของที่ดินที่ให้เช่าพื้นที่ในข้อหาผิดพรบสาธารณสุขด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเข้ามาตักเตือนไปแล้วแต่ก็ไม่ปฏิบัติไม่ทำตามไม่มีการปรับปรุงยังปล่อยให้สภาพความเป็นอยู่แล้วก็สภาพพื้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือขั้นแรกครับก็ต้องตรวจเอกสาร เอกสารที่เขามีอยู่นะครับ ว่าเป็นเอกสารประจำตัวที่ถูกต้องและก็มีสิทธิ์อยู่ในราชอาณาจักรไหมถ้าเกิดเป็นเอกสารที่ถูกต้อง ในตรงนี้เราก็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 ต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ ว่าในส่วนที่เป็นการค้างจ่ายค่าจ้างกันตรงนี้ดำเนินการให้อยู่แล้วนะครับ หน่วยงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการให้นะครับ ในส่วนไหนที่เป็นเอกสาร ประจำตัวที่สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้เพื่อเพื่อให้โอกาสเขาตรงนี้ครับเราก็จะดำเนินการ ตามขั้นตอน นะครับของกฎหมาย
มีเอ่อ สามารถที่จะเปลี่ยนนายจ้างได้เหรอคะท่านตามกฎหมาย
คือคือเขาก็ต้องดูเป็นเคสๆไปครับ ต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ
ขณะที่นางสาวกัลยาประสิทธิ์ภาคในอำเภอนิคมพัฒนาได้บอกว่าเบื้องต้นนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งที่นำมามอบให้คาดว่าจะอยู่ได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ซึ่งก็จะมีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ภาคเอกชนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมนอกจากนี้จะมีการจัดชุดเจ้าหน้าที่อสมาดูแลความเรียบร้อยด้วยไม่ให้กลุ่มแรงงานดังกล่าวเนี่ยเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขณะเดียวกันก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดูแลในเรื่องของความสะอาดภายในแคมป์ด้วยส่วนการเจรจากับนายจ้างของเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองทราบว่า สามารถติดตามได้แล้วนะคะ โดยทางนายจ้างยืนยันว่าจะมีการนำเงินที่ค้างค่าจ้างแรงงานทั้งหมดเนี่ยมาจ่ายภายใน สอง สัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตามหากไม่มาภายในกรอบกำหนดระยะเวลาก็คือ เก้าสิบ วันเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป พร้อมกันนี้แรงงานที่ถูกลอยแพทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบสวนว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรด้วยนะคะอ๋อ